อ่ะเริ่มแม่กลก่อนค่ะ มีคำว่าอะไรบ้าง
เพื่อน ชวน กัน ควร อาหาร กาลเวลา ฝน
ฝนอยู่บ่ ไปสอนปอหนึ่งอ่ะ ฝนบ่มาทุนเผาอ่ะ
ผอครับ
เอาเป็นอะไรแม่เป็นอะไร
มีคนร้ายถืออาวุธเข้ามาในโรงเรียนใส่เสื้อสีดำครับกำลังเดินเข้ามาครับผม
เอาที่ไหนที่ไหนแมน
ใส่เสื้อสีดำกำลังเดินเข้ามาครับผม
ใส่เสื้อสีดำเหรอแมนไปประกาศเสียงตามสายแอมที่ระฆังส่งสัญญาณให้คุณครูนำนักเรียนไปที่ปลอดภัย
ครับผม
สวัสดีค่ะ191นะคะโทรจากโรงเรียนท่าแห่วิทยาคมค่ะอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะตอนนี้มีเหตุด่วนค่ะมีคนร้ายบุกเข้ามาในโรงเรียนเพื่อที่จะทำร้ายนักเรียนแต่ตอนนี้ดิฉันได้ให้คุณครูนำนักเรียนไปที่ปลอดภัยแล้วค่ะขอกำลังด่วนนะคะเพื่อที่จะระงับเหตุค่ะ
เป็นสำคัญ แม่กอกาอย่าลืมเรื่อง
2 3เป็น 6 เพราะฉะนั้นเราก็แค่เปรียบเทียบระหว่าง 4 กับ 6 อ้าวเกิดเหตุค่ะ
ประกาศนะครับถึงนักเรียนและคุณครูโรงเรียนท่าแห่วิทยาคมครับตอนนี้มีคนร้ายนะครับเข้ามาในโรงเรียนขอให้คณะครูและนักเรียนนะครับหลบเข้าที่ปลอดภัยนะครับขอให้ทุกท่านล็อกห้องนะครับหลบอยู่ในที่ปลอดภัยให้ทุกท่านปิดไฟให้เรียบร้อยติดต่อสื่อสารผ่านทางไลน์โรงเรียนครับผม ประกาศนะครับถึงคณะครูและนักเรียนโรงเรียนท่าแห่วิทยาคมครับตอนนี้มีคนร้ายบุกเข้ามาในโรงเรียนขอให้คุณครูและนักเรียนนะครับหลบเข้าที่ปลอดภัยเป็นการด่วนเลยครับประกาศนะครับตอนนี้มีคนร้ายบุกเข้ามาในโรงเรียนขอให้คุณครูและนักเรียนเข้าที่ปลอดภัยเป็นการด่วนครับผมปิดประตูล็อกห้องให้เรียบร้อยครับขอให้ทุกท่านหลบอยู่ในที่ปลอดภัยครับผม
เอ้ย ฝนอยู่บ่ ฝน อยู่บ่เด็กไปหยัง มีไปบ่ ครูฝนไหม คุณจับครูฝนบ่ครับไปสอนปหนึ่งอ่ะ ครูฝนบ่ว่าทุนขวาวอ่ะ ตีลูกผมตีลูกผมเอง เปิด เฮ้ย ไปใส่เลยเนี่ย เปิด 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 ปาดโอ้ ครูฝน มันอ่ะ เดี๋ยวอยู่เถอะ อ่ะ เออ มันอยู่เลย มันอยู่วะครูฝน ครูฝนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ คนร้ายอยู่ห้องนี้ครับ โอ้ย ลุกเว้ย เจ้าก็มา
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ ยิง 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 ยิง
จะปล่อย
หมอบลงไป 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 หมอบลง อยู่เฉยๆ อยู่เฉย
ๆ ผมจะบอกครูฝนๆ
ไม่ต้องพูด อยู่เฉย
ผมจะบอกครูฝนครับ ยังครับ จับผมยังนี่ ผมมาหาครูฝน
ละเอียด ตรวจค้นให้ละเอียด ตรวจค้นเลย ตรวจค้นก่อน มีอาวุธอีกไหม มีอีกไหม
ไม่มีครับ ผมอยากพ้อครูฝน ครูฝนตีลูกผม
ไม่มี ไม่มี ครูเขาไม่ตีนักเรียนหรอก
1 บวก 1 มันได้ 3 ครูว่าผิด
ลุกขึ้น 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 ลุกขึ้น
ครูเจ้ามีลูกเสียวะ เคยมีลูกวะ
ลุกขึ้น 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 เก็บอาวุธปืน
ผมอยากพ้อครูฝนแล้ว จับผมไม่ได้ พ้อครูฝนว่าลูกเขาเลยแม่ สอนคณิตศาสตร์ ถามครูฝนว่า 1 บวก 1 ได้หยัง ครูฝนตอบว่าได้ 3 ผิดแล้วมันตีครับ ตี